โครงการบ้านเดี่ยว Arena Garden Bangna-สุวรรณภูมิ และตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ Master Bedroom นะคะของแบบบ้าน Excio นั่นเองค่ะ โอ้โห กว้างมากๆเลยนะคะ โครงการของเรานะคะ ออกแบบนะคะฟังก์ชันเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์นะคะของผู้ผู้อยู่อาศัยค่ะ แบบใช้งานได้จริงเลยนะคะรวมไปถึงนี่เลยค่ะเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนะคะ หรือว่า interior คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถซื้อมาตกแต่งนะคะได้อย่างนะคะ สะดวกสบายเลยค่ะ อยากตกแต่งอะไรก็ได้นะคะ นี่โอ้โหกว้างขวางมากๆเลยค่ะ และนะคะรวมไปถึงค่ะโครงการของเราค่ะ มาพร้อมกับห้อง Walk-in Closet ค่ะ โอ้โห ห้องกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ รวมไปถึงค่ะเรายังมีห้องน้ำนะคะในตัวนะคะ และเป็นห้องน้ำที่สวยงามมากๆนะคะ มาให้คุณลูกค้านะคะใช้งานนะคะ ได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ นี่เลย และนี่เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่ถูกจัดวางนะคะ ได้อย่างกว้างขวางและลงตัวมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่คุณลูกค้านะคะสามารถจัดเป็นห้องนอนหรือว่าห้องทำงานก็ได้ค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ